โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าฝั่งของสหรัฐอเมริกา confirm มาแล้วครับ ว่าเกมนัดประวัติศาสตร์ที่ออร์แลนโดวาลคิรีทีมที่มีชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ลงปะทะกับทางโคลัมบัสฟิวรี่ถือว่าเป็นโปรแกรมล้านแตกแน่ๆครับ เพราะว่าเกมประวัติศาสตร์เกมนี้จะถูกยิงสดผ่าน ซี บี เอส ทั่วแดนมะกันครับ พร้อมบทความน่าภาคภูมิใจครับชมพู่บวกคอมบี้คู่หูขวางนรกที่ฝั่งของสหรัฐยอมรับเลยว่าตอนนี้โคตรที่จะยากจะหยุดยั้งนะครับ กระแสสนามแตกก็มาว่ากันว่าถนนจะโล่งรถจะติดกับเกมที่พรพรรณจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าชัยชนะ หก นัดรวดในลีกอเมริกา เกิดอะไรขึ้นนะครับพร้อมมาติดตามสีสันของธนัชชาในลีกเกาหลีใต้ครับ ตอนนี้ฝั่งเกาหลีตีข่าวใหญ่ครับ เพราะว่าทางฝั่งของไฮพาร์เตรียมทุ่มงบมหาศาลรั้งให้เธออยู่ต่อไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ พร้อมปิดท้ายกับบทวิเคราะห์ของชัชชุอร โมกศรีครับ ล่าสุดสื่อใหญ่อัปเดตทิศทางของบุ๋มบิ๋มมีตัวเลือกหลายลีกเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็นไปได้และก็เกิดขึ้นจริงครับสำหรับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกของสหรัฐอเมริกา อย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับ ย้ำโปรแกรมก่อนนะครับ เธอเนี่ยจะลงสนามช่วยต้นสังกัดอย่างออร์แลนโดวาลคิรีปะทะฝีมือกับสโมสรอย่างโคลัมบัสฟิวรี่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับ โปรแกรมจะแข่งขันช่วงเช้าวันจันทร์นะ อย่าลืมนะ เช้าวันจันทร์หกโมงนะครับ อย่า อย่าเพิ่งแบบตื่นผิดเวลานะครับ เพราะว่า โอ้โห ณ ตอนนี้นะครับ เรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจสุดๆก็คือ บทความล่าสุดครับของทาง พี วี เอฟ ที่ได้ออกมาพรีวิวโปรแกรมล้านแตกคู่นี้ครับคือต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของ Orlando Valkyrie ครับกำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับหลังจากที่คว้าชัยชนะในลีกเป็นสถิติ แปด นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่างานนี้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการพูดถึงเลยว่าโอ้โห เกมนัดนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง กระแสแรงมากๆนะครับ แม้ว่า ออร์แลนโด วัลคิรีจะเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่ซึ่งเป็นทีมบ๊วยของตารางก็ตาม แต่ก็อย่างที่บอกครับ มีการคาดการณ์กันว่าเกมนี้สนามจะแตก เพราะว่ากองเชียร์ของ ออร์แลนโด วัลคิรีเนี่ยจะแห่กันมาชมผลงานของทีมเพื่อร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่านับตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันมาเนี่ยยังไม่เคยมีทีมไหนเอาชนะด้วยตัวเลข เก้า นัดติดต่อกันได้นะครับ และมีการยืนยัน confirm ครับว่าโปรแกรมนี้นะครับมีโอกาสสูง ที่อาจจะทำลายสถิติหลักล้านนะครับของการแข่งขัน เพราะว่า confirm แล้วนะครับโห น่าภูมิใจอะนะครับเขาบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยจะถ่ายทอดสดผ่าน ซี บี เอส Sport Network นะครับซึ่งเป็นช่องทางเดียวกับที่มีการถ่าย Volleyball All Star พี วี เอฟ ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ได้รับกระแสการตอบรับเปิดเรตติ้งมาเนี่ยแซงบาสเกตบอลด้วยซ้ำรวมไปถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กันเลยทีเดียวแต่ที่น่าสนใจนะครับและต้องพูดถึง preview ครั้งนี้ครับ เรียกได้ว่าโอ้โห ผมเห็นแล้วผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้โห นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะได้รับการชื่นชมแล้วก็ยกย่องจากใจจริงๆอ่ะเพราะว่าเขามีการรายงานอย่างชัดเจนว่า เกมนัดนี้นะครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของฝั่งออร์แลนโด วัลคิรีหนีไม่พ้นบิทานีอาเบอร์คอมบีนะครับตัวตบหัวเสาที่เพิ่งจะคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ทำแต้มมากที่สุดติดต่อกันในปีนี้นะครับและรั้งเป็นอันดับหนึ่งของลีกคะแนนเนี่ยของเธอเนี่ยรวมเกินหลัก สองร้อยหกสิบเก้า แต้มนะครับแต่โอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยว่าอ่านแล้วภูมิใจเขาบอกว่าแต่สาเหตุที่ทำให้คอมบี้เนี่ยประสบความสำเร็จและไม่สามารถมีใครหยุดยั้งเธอได้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากนักกีฬาเพื่อนรักนะครับอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ที่โอ้โห ฉายฟอร์มเทพนะครับเซตจนกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยไม่มีทีมใดนะครับสามารถหยุดออร์แลนโด วัลคิรีได้เลยนะครับถูกยกย่องจะจัดนะครับถึงขั้นที่ผมพูดได้เลยให้สรรพนามตอนนี้ว่าเป็นคู่หูขวางนรกที่ยากจะหยุดยั้งของจริงแต่อย่างไรก็ดีครับ preview นัดนี้เนี่ยก็ยังมีการออกมาเตือนเหมือนกันนะครับแม้ว่าออร์แลนโด วัลคิรีจะเจอกับทีมท้ายตารางที่ลงสนาม สิบสี่ นัดแพ้ ไปสิบชนะไปสี่เนี่ยผลงานตรงกันข้ามกับ Orlando Valkyrie เลยนะ Orlando Valkyrie เนี่ยสิบสี่นัดชนะสิบแพ้ไปสี่โดยมีการเตือนเหมือนกันว่าทางฝั่งของ Valkyrie จะชะล่าใจไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีสถานการณ์พลิกได้เสมอนะครับและถ้าหากดูจากฟอร์มตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นหนึ่งสัปดาห์ที่โปรแกรมของทาง Orlando Valkyrie ค่อนข้างที่จะเคี่ยวเหมือนกันเลยทีเดียวครับวิเคราะห์กันแบบนี้ครับสำหรับเกมนี้ผมยังมีความมั่นใจมากๆนะว่าทีมของพรพรรณเนี่ยน่าจะสร้างประวัติศาสตร์ได้นะครับด้วยการคว้าชัยชนะเก้านัดติดต่อกันคือถ้าไม่เครียดกับเกมมากเกินไปนะครับเล่นไปตามจังหวะคุมเกมให้ได้นะครับถ้าวิเคราะห์ตรงนี้เนี่ยทั้งเรื่องของกระแสแฟนๆที่จะตามมาเกาะติดชมกันถึงบ้านแล้วเนี่ยนะครับรายงานว่า ถนนเนี่ยจะโล่งรถเนี่ยจะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าคู่นี้แข่งขันนะครับ <laughs> เรียกว่าโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจอีกกระแสหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะก็คือในส่วนของมุมมองของแฟนๆในการแข่งขัน พี วี เอฟ เนี่ยนะครับวันนี้มันกลายเป็นว่าลีก พี วี เอฟ กำลังถูกโปรโมทเยอะขึ้นเนาะคือวันนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับการตลาดของ Orlando Valkyrie แล้วก็การตลาดของ พี วี เอฟ เนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดหลักแหลมมากเลยนะวันนี้เนี่ยใช้ตัวของพรพรรณนะครับเป็นตัวโปรโมทเกมคือลีกของสหรัฐมันก็มีหลายลีกเนาะแต่ว่าด้วยความพิเศษของพรพรรณนี่แหละนะครับทั้งเก่งแล้วก็มีเสน่ห์ในการเล่นนะครับกลายเป็นที่สนใจแบบสุดๆเลยย้ำอีกรอบอันนี้ย้ำชัดๆนะครับคุณผู้ชมว่า เกมที่พรพรรณจะลงสนามแข่งขันเช้าวันจันทร์นะหกโมงนะอย่าตื่นอย่าพลาดเด็ดขาดครับน่าสนใจว่าจะทำได้หรือไม่มาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมต่อเนื่องกันอีกหนึ่งกระแสที่หูกลายเป็นประเด็น Talk of the Town มากๆครับผมกำลังพูดถึงโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับเกมที่โมเมธนัชชาครับนำสโมสรไฮพาร์ทเนี่ยบุกไปปราบทีมของพ่อใหญ่ ไอ บี เค Altos สำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยชะตาของไฮพาร์ทเนี่ยอยู่ในมือของพวกเธอเองแล้วว่าจะจบ top สี่ของลีกได้หรือไม่นะครับก็อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าไฮพาร์ทจะสามารถมาสู้กับ ไอ บี เค ได้แบบนี้นะครับสู้ได้ดีด้วยนะล่าสุดเนี่ยมันมีรายงานจากฝั่งสื่อเกาหลีนะครับที่มีการตีข่าวออกมาว่าเฮ้ยดูเหมือนว่าไฮพาร์ทจะดีขึ้นเรื่อยๆในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาและปัจจัยหนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงก็คือเรื่องของการต่อสัญญาธนัชชาครับที่วันนี้เนี่ย กลายเป็นว่าทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยนะครับเล็งทุ่มงบประมาณมหาศาลเลย ในการอัปเกรดทีมขึ้นมาเพื่อท้าทายในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้นะครับโดยมีตัวของโมเมเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นโควต้าเอเชียซึ่งจะเดินหน้ากันต่อไปนะครับโอ้โหเรียกว่า น่าภูมิใจโคตรๆอ่ะนะครับตอนนี้ พูดถึงลีกอเมริกาก็สดใสนะครับพูดถึงลีกเกาหลีใต้อย่างโมเมธนัชชาชั่วโมงนี้ก็ได้ใจแฟนๆแบบโคตรๆเลยทีเดียวครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะขอปิดท้ายด้วยบทความล่าสุดนะครับเกี่ยวกับประเด็นของชัชชุอร โมกศรีกับอนาคตของเธอคือเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับตัวของชัชชุอรเนี่ยถือว่าตอนนี้ น่าจะถึงจุดอิ่มตัวกับสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิแล้วนะครับหลังพาทีมเลื่อนชั้นจาก ดี สอง มาวันนี้เล่นลีกสูงสุดก็คว้าแชมป์ร่วมกับทีมไปแล้วนะครับก็เหลือแค่ในการแข่งขันลีกนี่แหละว่าจะจบอย่างไรแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยนะครับสื่อใหญ่นะครับอย่างไทยรัฐเองก็มีการออกมาวิเคราะห์แล้วนะครับว่า เส้นทางของชัชชุอรเนี่ย อาจจะมีการไปได้ไกลกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลีกอิตาลีนะครับที่มีรายงานว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับชัชชุอรมากๆเพราะว่ามีนักกีฬาระดับท็อปอย่างอีโกนูกาบี้นะครับซึ่ง แฟนๆนะครับก็อยากจะเห็นบุ๋มบิ๋มนะครับยกระดับไปอีก step ให้ได้นะครับข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ หรืออีกช่องทางที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือการกลับไปเล่น กับลีกตุรกีอีกครั้งคือต้องยอมรับบุ๋มบิ๋มมีประสบการณ์ไปเล่นลีกตุรกีกับสโมสรซาริเยมาแล้วนะครับแล้วเธอเองก็ถือว่าพัฒนาฝีมือ มามากๆนะเพราะว่าโอ้โหในลีกของตุรกีก็มีนักกีฬาระดับท็อปของโลกเหมือนกันนะครับและหนทางที่สามที่มีการพูดถึงกันเยอะก็คือหรือจะเลือกเล่นกับทางวิกตอริน่าฮิเมจิต่อไปกับเส้นทางที่มั่นคงเพราะวันนี้เนี่ยโอ้โหทั้งเรื่องของศักยภาพที่เข้าที่แล้วเธอเองได้รับการยอมรับนะติดทีมออลสตาร์ขนาดเจ็บก็ยังไปเล่นนะครับมันชัดเจนมากๆนะครับซึ่งสามเส้นทางเนี้ยผมพูดได้เลยนะวันนี้ต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นทางคือลีกของสหรัฐอเมริกาโอ้โหเรียกว่าตอนนี้หลายคนก็จับตาเหมือนกันเพราะว่าชัชชุอรเนี่ยหลังๆทางฝั่งของวิกตอริน่าฮิเมจิเองเนี่ยก็เหมือนจะวางแผนแล้วล่ะนะครับน่าจะวางแผนในรอบ final ไว้แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีการถ่ายเทหมุนเวียนผู้เล่นในการแข่งขัน เอส วี League ญี่ปุ่นนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจ ให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ